สวัสดีค่ะพบพ้อกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พามาเปิดคลิปอยู่เฮือนค่ะ หลงขากล้องพี่น้อง ไปฮอดป่า ขัวหาขากล้องก็บ่มี ตอนขุดก็บ่ได้ถ่ายจ้า เมือฮอดบ้านก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้า ว่าหนูแดงได้หลายส่ำใดจ้า <laughs> จะแม่นบ้าคัก โอ้ย ไปฮอดป่า ไปหาขากล้อง เอ้า ขากล้องหลง บ่ได้เอาขากล้องไป สิถ่ายมือเดียวก็บ่ได้เนาะจ้า เพราะว่าบ่าวเม้งบ่ได้ไป ไปกับแม่สองคนจ้า พอดีออกไปส่งแม่อยู่นาแล้วหนูแดงเข้ามาเฮือนค่ะ มาจ้า มาเบิ่งว่าหนูแดงได้หลายส่ำใดจ้า นี่จ้า ที่หนูแดงได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า ขุดม่วนแฮงจ้าพี่น้องจ้า หลายหลายจ้านี่ มีจิ้งหรีดจิหล่อเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่จ้า มีตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้า ตัวไข่กะไข่แล้วแหละจ้า นี่จ้า เดี๋ยวหนูแดงจะตัดขาเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า ตัวใหญ่ๆงามๆเลยจ้าพี่น้องจ้า ไป เดี๋ยวจะตัดขาแล้วเนาะจ้า จ้า เดี๋ยวมาตัดขากันเนาะพี่น้องจ้า ว่าจะได้จักโตแล้วสินับไปส่งเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นสั่งไว้ค่ะ เดี๋ยวมาตัดขากันค่ะ สวัสดีครับยังลูกชาย ครับ นี่มาตัดขาจิ้งหรีดกันจ้าพี่น้องจ้า นี่ เอาออกมาตัดเนาะจ้า ตัดแล้วก็นับไปส่งเพิ่นจ้า อันคนหานี่ก็บ่กินดอกค่ะ <laughs> คนหาบ่ฮู้กินอีหลีเด้อจ้าพี่น้องจ้า จะแม่นเหลือใจเจ้าของคัก ไปป่าหลงขากล้องพี่น้อง คักอีหลีบ่จ้า นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้า เนี่ย ตัวใหญ่แฮงเลยจ้านี่ จิ้งหรีดตัวใหญ่จ้า กำลังแบบอ้วนๆเลยจ้า เพิ่นกำลังลงฮูสองแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า ขนาดไปสายๆเด้อจ้านี่ ตัวใหญ่ใหญ่ จ้า อันนี้ยังบ่ทันได้ตัดขาเด้อจ้า กำลังสิตัดขาจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า ผลงานของหนูแดงเนาะจ้า ได้มาเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาตัดขากันจ้านี่ อันนี้คือบ่ทันได้ตัดขา อันนี้คือตัดขาแล้วค่ะ นี่ตัดขาใส่กะละมังนี่เนาะค่ะพี่น้องคะ มา เดี๋ยวหนูแดงจะได้จักตัว เดี๋ยวมาลุ้นนำกันค่ะพี่น้องคะ ไป นี่จ้า อันนี้ก็ตัดแล้วแล้วเด้อพี่น้อง ตัดขาแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า นี่สิ่งที่ได้ จิ้งหรีดตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้า นี่ นี่จ้า มา เดี๋ยวมานับเนาะค่ะ ว่าสิได้จักร้อยเนาะค่ะ ได้พอร้อยบ่จ้ะ มา นับก่อนเนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50อันนี้101แล้วเนาะจ้ะได้101แล้วค่ะ อันนี้ที่เหลือค่ะ มานับต่อจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อันนี้40 140หนูแดงนับเทื่อละสองโตเด้อจ้าพี่น้องจ้าอย่าเข้าใจว่านับเลขบ่ถูกเด้อจ้า อันนี้เลย140แล้วค่ะ 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50ได้152โตจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า152ตัวจ้า สิ่งที่ได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า จ้าหมานอยู่เด้อจ้านี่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  ตัวไข่ๆใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้องจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปเป็นกำลังใจให้หนูแดงในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ